กฎแห่งกรรม เรื่อง อารมณ์เบื่อ ปัญญาแก้ปัญหา ความเบื่อคือสภาวะทางอารมณ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อมนุษย์เรารู้สึกว่าไม่มีอะไรให้ทำ ไม่สนใจสิ่งรอบๆตัว ไม่พึงพอใจกับสภาวะที่เป็นอยู่ หรืออยากเปลี่ยนแปลงสภาวะบางอย่าง แต่เปลี่ยนไม่ได้ แม้ว่าสภาวะดังกล่าวนั้น จะสามารถเกิดและหายไปได้เอง แต่เราก็มักนำตัวเองกลับเข้าไปสู่สภาวะนั้นอยู่บ่อยๆ แน่นอนว่า ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายในระยะยาว เพราะความเบื่อที่เกิดขึ้นจะเรื้อรัง อาจจะนำไปสู่อาการของโรคซึมเศร้าได้ และจะมีผลต่อเนื่องที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น หากไม่รู้ว่าอาการต่างๆ ที่กำลังเผชิญอยู่นั้น เข้าข่ายอาการของผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้ว เพื่อไม่ให้ถลำลึกไปในถึงขั้นนั้น ควรเริ่มทำความเข้าใจกับอารมณ์ที่เบื่อให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งในมุมมองวิทยาศาสตร์จิตวิทยา ชี้ให้เห็นว่า ความสนใจมีบทบาทอย่างมากในการสร้างความเบื่อหน่าย อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนั้นเกาะกินจิตใจ เพราะผลที่ตามมาอาจร้ายแรงกว่าที่เราคิดก็ได้ สาเหตุที่เกิดความเบื่อก็คือ เมื่อไม่ได้สิ่งเร้ามากระตุ้นอารมณ์ โดยเฉพาะหากช่วงเวลานั้น มีพลังงานเหลือพอที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง แต่กลับไม่มีสิ่งใดที่ทำให้รู้สึกสนใจ ย่อมนำไปสู่อาการเบื่อหน่ายได้ง่ายๆ เมื่อจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เงื่อนไขข้อนี้อาจเกิดจากสภาพแวดล้อม เช่นในสนามบิน ที่ปัจจุบันนี้มีสิ่งเร้ามากมายที่สามารถดึงความสนใจของมนุษย์ได้ แต่ความเครียด ความกังวลจากการรอเที่ยวบินที่ล่าช้า อาจทำให้สภาวะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และนั่น อาจทำให้ไม่สนใจอะไรอีกเลย ซึ่งจะทำให้เกิดความรู้สึกเบื่อตามมา จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมบางคนที่รู้สึกเบื่อหน่าย จากการไม่สามารถจดจ่อกับอะไรได้ ถึงมักจะปล่อยใจของตนล่องลอยไปในอากาศ ประการต่อไปเมื่อควบคุมสถานการณ์ไม่ค่อยได้ หรือได้น้อยมากๆ มนุษย์เรานั้นมักจะตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ด้วยการเปลี่ยนสถานการณ์นั้น ตัวอย่างเช่น หากไม่ชอบหนังสือที่กำลังอ่านอยู่ ก็แค่ปิดหนังสือนั้น แล้วไปทำอย่างอื่นแทนเสีย แต่ถ้าในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ค่อยได้ เช่นในช่วงเวลาเร่งรีบของวันทำงาน แต่รถต้องมาติดอยู่บนทางด่วน ความน่าเบื่อเกิดขึ้นในใจ การที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นก็ไม่ได้ จะเปิดเพลงฟังเพลงก็ไม่ได้ช่วยอะไร การสบถคำหยาบออกมาก็อาจเป็นสิ่งเดียวที่จะทำได้ในขณะนั้น ถ้ากำลังรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขใดก็ตาม สิ่งหนึ่งในวิธีที่เราจะแนะนำก็คือ การค้นหาเป้าหมายในชีวิต และตระหนักถึงเป้าหมายนั้นอยู่ตลอด เพราะการใช้ชีวิตที่มีความหมาย จะช่วยให้หาความสุขในระหว่างทางได้ ซึ่งบ่อยครั้งที่เรามักจะถูกกระแสสังคมพัดพาไปตามเป้าหมายของคนอื่น จนเราขาดความสุขที่เกิดขึ้นจากตัวของตนเองไป และเมื่อสะสมนานเข้า มันอาจจะทำให้รู้สึกเบื่อกับสิ่งที่ทำหรือที่เป็นอยู่นี้ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแยกตัวออกจากสังคมหรือโลกใบนี้นะ ตราบใดที่มั่นใจและซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายนั้น แม้จะเป็นเป้าหมายที่สังคมไม่ได้ให้คุณค่าเท่าไหร่นัก หรือเห็นดีเห็นงามก็ตามที แต่ตัวของเราเองจะรู้สึกหัวใจเต้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อนึกถึงมัน แน่นอนว่า ทุกๆกิจกรรมที่สัมพันธ์กับเป้าหมาย รวมถึงอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ก็จะไม่ใช่เรื่องที่หาทางออกไม่ได้อีกต่อไป เพราะเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้คาดการโอกาสของสถานการณ์ที่จะนำไปสู่ความเบื่อหน่ายได้ หรือถ้าเผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้นแล้ว ก็จะสามารถมองเป็นเรื่องที่ไม่ทำให้ตัวเองจมอยู่กับความน่าเบื่อนั้นได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการให้รางวัลกับตัวตนเอง การไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนหรือคนที่เข้าใจกับตัวเรา หรือการออกไปทำกิจกรรมใหม่ๆ ก็เป็นวิธีที่จะช่วยได้ดีเช่นเดียวกัน แต่วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้คลายจากปัญหานั้นได้ก็คือ ใช้ปัญญาให้อยู่กับตัวเองในยามวิกฤต คือถอดอารมณ์ทิ้งออกจากใจ เหลือแต่เป้าหมายไว้ในหัวสมอง เมื่อในหัวสมองมีแต่เป้าหมาย สมองมนุษย์ก็จะค่อยๆเริ่มทำงานอย่างเป็นระบบได้ ไม่ยกเอาอารมณ์มาเพิ่มความยุ่งเหยิงให้ปัญหาอีก แต่จะเห็นวิธีแก้ปัญหาอย่างเป็นเหตุเป็นผล อ่านทางแก้ออกได้เป็นขั้นเป็นตอน ปัญหาของการเริ่มแก้ปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่ความยากง่ายของปัญหานั้น แต่อยู่ที่คนส่วนใหญ่ถอดอารมณ์ทิ้งกันไม่เป็น ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เบื่อ อารมณ์สับสน หรืออารมณ์ข้างแค้น เพื่อจะทำให้อารมณ์เบื่อคลี่คลาย ต้องรู้จักฝึกเลือกเส้นทาง สนุกในการแก้ปัญหา อาจจะเป็นการศึกษาแนวทางของคนมีไฟในการทำงาน หรืออาจจะง่ายๆแค่ท้าทายตัวเองให้แก้ปัญหาเสร็จเร็วขึ้น เพื่อที่จะทำให้อารมณ์ที่สับสนนั้นหายไป ต้องมีวิธีแน่นอนที่จะทำให้หัวสมองนั้นโล่ง อาจจะเป็นการเปล่งเสียงสวดมนต์ จนกว่าใจจะเป็นสุข ตั้งใจหาความสุขจากแก้วเสียงอันศักดิ์สิทธิ์ มักจะขับไล่ความทุกข์จากคลื่นสมองอัปมงคลได้เสมอ จะทำให้อารมณ์ข้างแค้นดับสนิท ต้องหัดแปลงไฟที่โกรธเป็นพลังขับเคลื่อนไปข้างหน้า ด้วยการพิจารณาให้เห็นว่า ความอัดอั้นข้างแค้นในอกในใจ เป็นพลังดิบชนิดหนึ่ง เหมือนเชื้อเพลิงปริมาณมหาศาล ถ้าถูกกำหนดทิศทางด้วยโทสะก็เท่ากับปล่อยให้เป็นพลังทำลายล้างที่ใหญ่โต แต่ถ้าถูกกำหนดทิศทางด้วยเป้าหมายดีๆที่ตั้งไว้ล่วงหน้า ก็เท่ากับว่าควบคุมพลังให้เกิดการสร้างสรรค์อย่างใหญ่หลวงเช่นกัน พลังที่สร้างสรรค์ต่างจากพลังทำลายตรงที่เรารู้สึกได้ถึงการขับดันไปข้างหน้า ไม่ใช่กดดันให้อยู่กับที่ และยิ่งไม่ใช่ผลักดันให้ถอยไปข้างหลัง ทุกครั้งที่ถอดถอนอารมณ์ลบได้เด็ดขาด เราจะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นเช่นหลายๆปัญหาทางใจนั้นมีทิฏฐิมานะเป็นอุปสรรคขวางความสุขอยู่ ดังนั้นเพื่อแลกกับความสุขก็แค่ทิ้งทิฏฐิมานะเสียให้เกลี้ยงจากจิตใจก็จบ สมองที่คิดได้ ว่าจะแก้ปัญหาเล็งที่จะแก้ปัญหานั้นไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไร ก็จะก่อให้เกิดภาวะทางใจแบบหนึ่งคือ รู้สึกว่าทิฏฐิมานะเบาลง ราวกับของไร้น้ำหนักเลยทีเดียว แล้วก็เป็นเรื่องเบาๆสบายๆที่จะทิ้งทิฏฐิมานะบางๆไป เมื่อล้างหยากไย่ออกจากดวงตาให้หายเคืองได้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คือ ภาพเป้าปัญหาอันชัดเจนกระจ่าง พร้อมให้พุ่งเข้าไปทำลายทิ้งโดยปราศจากสิ่งกีดขวางใดๆเมื่อต้องตัดสินใจเลือกครั้งสำคัญ มักมีหลายสิ่งบีบคั้นไม่ให้มั่นใจว่าเลือกผิดหรือเลือกถูก เช่น เสียงยุกับเสียงค้านรอบตัว แรงดันให้อยากลองกับแรงผลักดันให้ท้อถอยในตัวตนเอง ข้อมูลแง่ดีกับข้อมูลแง่เสีย และอะไรต่อมีอะไรอีกสารพัด แต่เหนือสิ่งอื่นใด ที่ชวนปั่นป่วนเป็นที่สุดก็คือ ความไม่รู้ว่าเลือกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าทุกคนรู้หมดว่าเลือกทางไหนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น โลกคงมีแต่ความเจริญ ทุกคนทุกแห่งเต็มไปด้วยผู้คนหน้าตาสมหวัง เพราะคงไม่มีใครเลือกให้ตัวเองต้องมานั่งเสียใจกันทีหลังเป็นแน่แท้ มองไปมีแต่คนเลือกให้ตัวเองดีใจที่สุดกันทั้งนั้น ยิ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งรู้ว่าการวางแผนอย่างชาญฉลาดก็ดี การศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก็ดี ไม่ได้ช่วยให้คนเรานั้นเลือกถูกทุกครั้งไป ตรงกันข้าม บางคราวความฉลาดและการเตรียมข้อมูลดีๆนั่นเอง เป็นเหตุให้พลาดโอกาสสำเร็จหรือโอกาสได้ทำไปอย่างน่าเสียดายได้ นักเลือกนักคัดสรรที่เก่งที่สุดในโลกต่างรู้กันว่า เพื่อจะตัดสินใจเลือกอะไรสำคัญสำคัญให้ถูกต้องนั้น นอกจากตรรกะวิธีคิดอันชาญฉลาดแล้ว มนุษย์เราต้องมีสัญชาตญาณเลือกถูกติดตัวอยู่ด้วย เพื่อจะปลุกสัญชาตญาณดังกล่าวให้ทำงาน ตั้งต้นเราต้องไม่กลัวความผิดพลาด หรือจะพูดให้ชัดก็คือ ยอมผิดบ่อยๆเป็นอันดับแรก จากนั้นต้องทำใจเปิดหูเปิดตาดูเหตุผลของความผิดที่เกิดขึ้นอย่างใจเย็น ไม่เห็นเป็นบาดแผล แต่เห็นเป็นบันไดเพื่อก้าวขึ้นต่อไป และในที่สุด คือพร้อมยืดอกรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยความคิดอ่านประมาณว่า คนรับผิดชอบเท่านั้นคือคนที่ได้เก็บข้อมูลภาคสนาม เพื่อก้าวขึ้นสู่ขั้นสูงต่อไป คนรับผิดชอบเท่านั้นคือคนที่จะมีความรู้สึกเข็ดหลาบกับการเหนื่อยเดินผิดทาง คนที่รับผิดชอบเท่านั้นคือคนที่จะเกิดสัญชาตญาณเฉลียวคิดฉลาดค้น เปล่งประกายปัญญาเลือกทางถูกได้เองในที่สุด ทุกครั้งที่ตัดสินใจอย่างมีเป้าหมายด้วยสติและด้วยความพร้อมจะเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ให้ถือว่าถูกเสมอ เพราะถึงแม้ว่าอะไรๆจะออกมาไม่ดี เราก็จะต้องเข้มแข็งขึ้นไว้ ชีวิตที่เข้มแข็งพอจะรับผิดชอบกับการตัดสินใจของตัวเราเองนั่นแหละ คือความถูกต้องที่แท้จริงเหนือขึ้นมากกว่าการตัดสินใจทั่วไปในชีวิตประจำวัน คือการเลือกทางชีวิตที่ถูกให้กับตัวตนเอง ระดับนี้แค่สร้างสำนึกรับผิดชอบยังไม่พอ ต้องมีสัญชาตญาณอันถูกต้องประกอบอยู่ด้วย สัญชาตญาณก็คือการรู้เอง ไม่ต้องเค้นคิดให้มาก ส่วนความถูกต้องหมายถึงความไม่เดือดเนื้อร้อนใจ หรือหมายถึงความเบากายสบายใจ ทั้งของตนและคนในโลกรอบๆข้างตัวตน ถ้าเล็งเข้ามาที่ใจหรือวัดผลกันที่ใจ เราจะได้รากฐานของความถูกต้องที่แท้จริง เพื่อให้เกิดสัญชาตญาณหรืออาการรู้เองขึ้นมา สิ่งแรกที่ต้องฝึกคือ คิดเองในเรื่องที่ชวนให้รู้สึกดีๆ และเพื่อประกันว่าที่คิดเองนั้นดีจริง ไม่ใช่เอาแต่เข้าข้างตัวเองว่าดี ก็ต้องดูหลักฐานเป็นความเบากายสบายใจของคนอื่นอีกด้วย นั่นทำให้มองได้ว่าถ้าชอบกลั่นแกล้งคนอื่นให้เดือดร้อน ถ้าชอบใส่ไคล้ให้คนอื่นเสียหาย ถ้าชอบด่าคนอื่นเอามัน โดยไม่ต้องรู้อะไรจริง ถ้าชอบด่วนตัดสินคนอื่นไว้ก่อน ไม่รอศึกษาให้ดี ก็เท่ากับชอบทำเรื่องที่เสื่อมเสีย ชอบทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ โดยที่เขาไม่ควรจะต้องเป็นทุกข์ โดยย่นย่อการเข้าข้างตัวเองเพื่อเบียดเบียนคนอื่น คือตัวบั่นทอนสัญชาตญาณในการเลือกถูก และเพิ่มฝ้าหมอกบังตาให้เลือกผิด เมื่อใดตั้งใจเป็นเด็ดขาดโดยมีแก่ใจว่าคิดเอง จะไม่จงใจเบียดเบียนให้ใครๆต้องเดือดร้อน เมื่อตั้งใจดีแล้ว มีเหตุยั่วยุลองใจผ่านได้ทำได้จริง ก็จะรู้เพิ่มขึ้นไม่เว้นแต่ละวันว่า นี่เป็นชีวิตที่ดีชัดๆ นี่เป็นจิตที่สว่างชัดๆ นี่เป็นทางแห่งความสุขชัดๆ ตัวของชีวิตและจิตใจของตัวตนเองนั้น จะพัฒนาเป็นฐานที่มั่นคงให้เกิดสัญชาตญาณเลือกถูกขึ้นมาเอง ถึงขนาดที่ว่า ต่อให้มีความเดือดร้อนดักรออยู่ข้างหน้า จู่ๆเราก็จะเกิดการไหวตัวได้ทัน ใจเลือกที่จะหลีกเลี่ยง เบี่ยงให้พ้นจากการมุ่งหน้าชนความเดือดร้อนได้นั้น เพราะจิตไม่อยู่ในวิถีของการเบียดเบียนเสียแล้ว จิตดีๆ ชีวิตดีๆ เป็นสิ่งที่ดีมีความสามารถรักษาตัวเองได้ เมื่อต้องการอะไรสำคัญสำคัญ ก็มักไม่เลือกอะไรที่ทำให้ตัวเองย่ำแย่ลงไป มีแต่จะยิ่งยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ